อีกหนึ่งเรื่องราวหลอนที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่โด่งดังจนถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ ในเมืองแอนฟิลด์ประเทศอังกฤษ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เรียกว่า โพลเทอร์ไกสต์ เรื่องหลอนแห่งแอนฟิลด์เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวโด่งดังที่ได้มีการนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์รวมไปถึงสารคดีต่างๆด้วยครับ และก็ยังมีหนังสืออีกหลายเล่ม ซึ่งแม้ว่าจะดังขนาดนี้ครับแต่ก็ยังมีคนบางส่วนที่เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องโกหกครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่สองแปดสี่ถนนกรีน ในบริมดาวย่านแอนฟิลด์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษครับ ซึ่งบ้านของครอบครัวฮอตสัน ที่ประกอบไปด้วยเพกกี้ผู้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เธอต้องดูแลลูกๆทั้งสี่คนเพียงลำพังครับเนื่องจากสามีของเธอ และพ่อของเด็กๆทั้งหมดเนี่ยได้เลิกรากับเธอไปเพื่อไปแต่งงานใหม่ ลูกทั้งสี่คนของเธอครับก็จะประกอบไปด้วยมาร์กาเร็ต พี่สาวคนโตอายุสิบสามปี เจเน็ตลูกสาวคนที่สองอายุสิบเอ็ดปี จอห์นนี่ลูกชายอายุสิบปี และบิลลี่ลูกชายคนเล็กสุดอายุเพียงเจ็ดปีเท่านั้นครับเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นในเดือนธันวาคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จากการที่มาร์กาเร็ตครับและเจเน็ตได้มีการเล่นกระดานวิญญาณครับหรือที่บ้านเราเรียกว่าผีถ้วยแก้วนั่นแหละ ก็เล่นกันสองคนนะครับโดยผู้ที่เป็นแม่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยครับก็แอบเล่นกันสองคน และหลังจากนั้นครับในช่วงเวลากลางคืนที่มาร์กาเร็ตนอนกับเจเน็ตตามปกติ ก็มักจะมีเสียงเคาะ ดังขึ้นที่นอกประตูห้องนอน เตียงนอนของทั้งคู่บางครั้งก็ถูกเขย่ากลับ และเก้าอี้ในห้องก็มีการเลื่อนไปเลื่อนมาโดยไม่ทราบสาเหตุรวมถึงตู้เสื้อผ้าครับหรือพวกลิ้นชักก็จะถูกรื้อค้น ตอนแรกเพกกี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องเล่นพิเรนของลูกชายทั้งสองคนหรือเปล่า ซึ่งก็ไม่น่าเป็นไปได้เพราะทั้งคู่นอนในห้องชั้นบน ในที่สุดครับเพกกี้ก็ตัดสินใจเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเพื่อตรวจสอบครับ ซึ่งตำรวจเนี่ยก็เป็นตำรวจท้องถิ่นคู่หูชายหญิงได้เข้าไปตรวจสอบในบ้านยามวิกาลเพราะคิดว่าอาจจะมีคนที่กำลังแอบซ่อนอยู่ในบ้านณขณะนั้นครับ แต่สิ่งที่ตำรวจทั้งคู่ได้พบเจอครับ ก็คือเก้าอี้ในบ้านเนี่ย เคลื่อนไหวเองได้ครับ ทั้งคู่ได้ทำการตรวจสอบแล้วก็ไม่พบว่าจะมีลวดสลิงหรือว่าอะไรก็ตามที่ใช้บังคับเก้าอี้ตัวนั้นได้ แม้ว่าทั้งคู่จะเอาลูกแก้วมาวางไว้บนพื้นครับ เพื่อพิสูจน์ว่าพื้นเนี่ยไม่ได้มีการลาดเอียงแต่อย่างใด ก็ปรากฏว่าลูกแก้วครับ กลิ้งไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับเก้าอี้เลย ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ครับ เมื่อดังออกไปเป็นข่าวออกไปสู่มวลชนเนี่ยเริ่มจะรับรู้ ก็กลายเป็นที่สนใจของหนังสือพิมพ์ หลายๆสำนักครับ จนถึงขั้นทำให้สมาคมวิจัยค้นคว้าทางจิตเนี่ย ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาทำการตรวจสอบครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้แก่มอริส กลอส และนักเขียนกายลีออน เพแฟร์ ทั้งคู่เนี่ยได้ทำการตรวจสอบและสอบสวนตลอดจนสัมภาษณ์สมาชิกในบ้านครับ เป็นระยะเวลานานถึง สอง ปี โดยเดินทางไปมาเนี่ยเป็นจำนวนครั้งนับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งเลย ก็ได้หลักฐานต่างๆมากมายครับ ทั้งเทปบันทึกเสียง ภาพนิ่ง ภาพวิดีโอ ในภาพนิ่งหลายภาพเป็นภาพที่เจเน็ตดูเหมือนว่าลอยตัวสูงอยู่บนเตียง ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนของหนังสยองเนี่ยอาจจะพอเคยเห็นภาพนี้ผ่านตามมาบ้าง แต่ผมอาจจะไม่ได้แปะภาพลงไปให้นะครับ สามารถค้นหาดูได้เลย รับรองว่าหาไม่ยากครับ จากนั้นครับเหตุการณ์ภายในบ้านเนี่ย ก็จะมีอะไรแปลกๆครับ รวมไปถึงช้อนส้อม ที่ถูกบิดงอด้วย ทั้งสองคนเนี่ย จึงเชื่อว่าบ้านแห่งนี้ครับ มีผีสิงอยู่ และก็ผีเนี่ย มีเจตนาพุ่งตรงไปที่ตัวของเจเน็ต ทั้งคู่จึงได้ทำการบันทึกเทปวิดีโอสัมภาษณ์เจเน็ตและมาร์กาเร็ตครับ จากนั้นครับปรากฏว่าจู่ๆเสียงของเจเน็ตเนี่ย เปลี่ยนไป กลายเป็นเสียงของชายแก่สูงวัย และใบหน้าของเธอเองเนี่ย ก็ดูบูดเบี้ยวผิดปกติไป โดยอ้างว่าตัวเองมีชื่อว่าบิล วิลคิน อายุ เจ็ดสิบสอง ปี และได้เสียชีวิตด้วยสาเหตุเลือดออกในสมอง โดยที่ตัวเองเนี่ยกำลังนั่งบนเก้าอี้เก่าตัวหนึ่งครับที่อยู่มุมห้องชั้นล่างของบ้าน ซึ่งในขณะนั้นครับ เก้าอี้ตัวนั้นเองก็ยังคงอยู่ที่เดิม และหลังจากนั้นไม่นานครับ ก็มีชายผู้หนึ่งอ้างว่าตนเคยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้มาก่อน และพ่อของเขาก็คือ วิลเลียม วิลคิน ก็เสียชีวิตในบ้านหลังนี้จริงๆ แต่กระนั้นครับก็มีหลายคนที่ไม่เชื่อครับ โดยเชื่อว่าเป็นการหลอกลวงของพี่น้องตระกูลฮอดสัน แม้แต่ผู้ที่เชื่อและศึกษาเรื่องราวเหนือธรรมชาติ โจนิเกล เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเพียงความงมงายและเสียงแปลกๆ ที่ฟังเหมือนคนแก่ที่เกิดขึ้น แต่ดูเหมือนว่าริมฝีปากของเจเน็ตแทบจะไม่ได้ขยับด้วยซ้ำ มันคือความผิดปกติของเสียง นอกจากนี้ในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่ง ที่พบว่าเจเน็ตลอยตัวสูงอยู่กลางอากาศนั้น คนถ่ายภาพที่ถ่ายได้ก็ไม่ได้อยู่ในห้องของพวกเธอในระหว่างที่เกิดเหตุ แต่เป็นการควบคุมการถ่ายภาพจากระยะไกล ซึ่งอากัปกิริยาของเจเน็ตในตอนนั้นครับ ก็ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยกำลังกระโดดอยู่บนเตียงผ้าใบ ให้ลอยขึ้นมากกว่า ไม่ได้ว่าตัวเธอเนี่ยลอยขึ้นไปเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็สามารถอธิบายได้ง่ายๆครับว่ามันเป็น ความคิดแผลงๆของเด็กเท่านั้น หรือแม้กระทั่งนักมายากล บ๊อบคูตี หลังจากได้เห็นเทปสัมภาษณ์ของเจเน็ตแล้ว เห็นว่าไม่เกินความสามารถของเด็กวัยรุ่นครับ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาเด็กครับ ก็ได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่า ขณะที่กลอสกำลังสัมภาษณ์เจเน็ตนั้น ก่อนที่เสียงของเธอจะเปลี่ยนไป ได้มีการชี้นำของมาร์กาเร็ตผู้เป็นพี่สาวครับ เพราะก่อนที่เสียงของเธอจะเปลี่ยนไปนั้น กลอสได้ถามว่ารู้สึกยังไงที่ถูกผีตามหลอกหลอน เจเน็ตตอบว่าไม่เท่าไหร่ แต่แล้วจู่ๆมาร์กาเร็ตที่นั่งอยู่ด้านข้างก็ขัดจังหวะ โดยบอกให้เธอหุบปากซะ ซึ่งในเวลาต่อมาเจเน็ตก็ได้สารภาพในรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งครับ ในระหว่างทำการสัมภาษณ์ เธอได้โกหกทั้งกลอส และเพแฟร์ ไปอย่างน้อยหนึ่งหรือสองครั้ง เพื่อดูว่าทั้งคู่จะจับผิดได้หรือไม่ แต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะโกหกไปหมดทุกเรื่องนะครับ แต่จากเหตุการณ์นี้ก็ยิ่งทำให้ความน่าเชื่อถือของเรื่องนี้ครับ ก็ลดน้อยลง คนก็มองว่าเป็นเรื่องหลอกลวงมากขึ้น ซึ่งในอีก ยี่สิบ ปีต่อมาครับ มอริส กลอส ได้เดินทางไปหาครอบครัวนี้อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดไม่ได้หลอกลวงแต่อย่างไร ซึ่งสมาชิกทุกคนของครอบครัวครับ ก็ยินดีครับ และยืนยันว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น เป็นเรื่องจริงครับ โดยก่อนที่จะจบเรื่องนี้ไปนะครับ ผมขออธิบาย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบ้านนี้ครับ สิ่งที่เรียกว่า Poltergeist นะครับ อ่า Poltergeist เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ชนิดหนึ่งครับ ที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันครับ คำว่า Poltergeist เนี่ยเป็นภาษาเยอรมัน คำว่า Polter นี่หมายความว่าก่อความรำคาญหรือว่าเอะอะอะไรพวกนี้ครับ อ่าส่วนคำว่า Geist เนี่ยก็แปลว่าผี ซึ่งรวมกันแล้วครับ Poltergeist อาจจะมีความหมายประมาณว่าผีที่น่ารำคาญหรือผีที่ส่งเสียงดังครับ ซึ่งเหตุการณ์ Poltergeist เนี่ยจะแสดงออกครับ ด้วยการเคลื่อนย้ายข้าวของที่อยู่ภายในบ้าน โดยที่ไม่มีใครไม่มีคนนะครับเข้าไปเคลื่อนย้าย ซึ่งมันจะปรากฏการณ์เช่นนี้ครับ จะเป็นปรากฏการณ์เช่นนี้ ในบ้านที่อยู่ทางโลกฝั่งตะวันตก จึงมีความเชื่อกันว่าสิ่งนี้เป็นการกระทำของผีครับ ซึ่งจะไม่ถึงขั้นหลอกหลอนมนุษย์จนขวัญผวาไม่ถึงขั้นออกมาเป็นตัวเป็นตนให้เห็นกันขนาดนั้น เพียงแค่ทำให้ตกใจเท่านั้น แต่ในบางกรณีครับก็อาจจะรุนแรงครับถึงขั้นข้าวของเสียหาย เกิดเป็นรอยขีดข่วนรอยกัดตามร่างกายของมนุษย์ก็มีครับ ซึ่งในบางครั้งครับเหตุการณ์ Poltergeist เนี่ยอาจจะเกิดติดต่อกันเป็นวันๆเลยก็ได้ครับ แต่นักวิทยาศาสตร์บางคนก็เชื่อครับว่าเหตุการณ์นี้เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นจากมนุษย์เอง โดยเกิดขึ้นจากความกดดันครับ โดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยตัวดีเลย เชื่อว่าเป็นลักษณะของการใช้พลังจิต แบบที่สามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของได้ หรือที่เรียกว่า ไซโคคิเนซิส ซึ่งเจ้าตัวเองก็จะไม่รู้ตัวนะครับ ขณะที่นักวิชาการชาวญี่ปุ่นครับ โอสึโยชิฮิโกะ แห่งมหาลัยวะเซดะ ที่ตัวเขาเองเนี่ยได้ศึกษาเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ก็เห็นว่าเหตุการณ์ Poltergeist เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ของพลาสมาครับ หรือก็คือไฟฟ้าสถิตที่ไหลวนอยู่ในอากาศ ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้ครับจะปรากฏแบบเดียวกันกับการเกิดลูกไฟวิญญาณครับ หรือฮิโตะตามะ ซึ่งเป็นความเชื่อของชาวจีนและชาวญี่ปุ่นนั่นเองครับ ก็ถ้าเป็นคนไทยก็คงคิดว่าเป็นพวกผีที่มาส่งเสียงรบกวนนั่นแหละครับ หรือว่าทำของตกหล่น หรือว่ามีการเคลื่อนย้ายทำให้หาสิ่งของไม่เจอ ก็คงจะเป็นลักษณะเดียวกันแบบนั้นครับ